จากช่วงสภาพอากาศที่เหมาะสม ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินแห่งขุนเขา แหล่งน้ำธรรมชาติจากต้นน้ำดอยอินทนนท์ ประกอบกับความมุ่งมั่นของเกษตรกรจนเกิดผลสำเร็จ เป็นความภาคภูมิใจจากเกษตรกรบ้านแม่มะลอ นำเสนอเมลอนไร้สารพิษ สายพันธุ์เรดมูน รสชาติหวานฉ่ำชื่นใจ กลิ่นหอมเฉพาะตัว
ตอนนี้เราจะไปดูแปลงเมลอนค่ะ ที่ปลูกเป็นรอบที่3แล้ว ปลูกเป็นรอบที่3แล้วมันจะได้กินอีกต่อไปไหมเนี่ย
อืมมันเลยแตกเหรอเหรอ ไหน
เลยท้อ
ครับ
ท้อได้แต่อย่าถอย
มันบางครั้งนี่เหนื่อย นะครับ เพราะแต่ละรอบนี่มันใช้เวลา
เมลอนอุดมด้วยวิตามิน A วิตามิน C แคลเซียม เบต้าแคโรทีน มีสารป้องกันอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงกระดูกและช่วยให้ฟันแข็งแรง อุดมไปด้วยใยอาหาร ช่วยระบบขับถ่ายดีขึ้น ท่านที่ชอบเย็นก็นำแช่ในตู้เย็นได้ทั้งผล แล้วนำออกมาผ่า ไส้กลางเป็นส่วนที่หวานที่สุดของเมลอน แกะเมล็ดออกก็รับประทานได้เลยค่ะ สนใจสอบถามได้ที่ร้านผักพลังบุญ 081 953 6624 บองเจียมค่ะ